สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สื่อต่างประเทศรายงานว่ารัสเซียได้ค้นพบแหล่งน้ำมันสำรองขนาดใหญ่ในแอนตาร์กติกา ซึ่งการค้นพบดังกล่าวอาจเปลี่ยนแปลงพลวัตของโลกได้ จากการรายงานระบุว่าจากการสำรวจไม่กี่ครั้งที่ผ่านมา นักวิจัยชาวรัสเซียได้ค้นพบน้ำมันสำรองประมาณ 511,000 ล้านบาร์เรลในดินแดนน้ำแข็งแห่งนี้ทำให้เป็นแหล่งน้ำมันสำรองที่ยังไม่ถูกแตะต้องที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งน้ำมันสำรองและผลผลิตในส่วนอื่นๆของโลก การค้นพบในแอนตาร์กติกามีปริมาณมากกว่าแหล่งน้ำมันสำรองที่ขุดจากทะเลเหนือในช่วง 50 ปีที่ผ่านมาถึง 10 เท่า นอกจากนี้น้ำมันสำรองดังกล่าวยังสูงกว่าแหล่งน้ำมันสำรองของซาอุดิอาระเบียเกือบ 2 เท่า โดยเรือวิจัยของรัสเซียที่ดำเนินการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ในแอนตาร์กติกาอ้างว่าได้ค้นพบแหล่งน้ำมันสำรองขนาดใหญ่แห่งนี้ท่ามกลางการกระทำดังกล่าวที่ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วย อย่างไรก็ตามแหล่งน้ำมันสำรองดังกล่าวถูกค้นพบในทะเลเวสเดลภูมิภาคนี้ตั้งอยู่ในส่วนของอังกฤษและแอนตาร์กติกาและเป็นส่วนหนึ่งของผลประโยชน์ในดินแดนแอนตาร์กติกาที่มีการอ้างสิทธิ์ดินแดนทับซ้อนโดยอาร์เจนตินาและชิลีเช่นกัน แม้จะมีการอ้างสิทธิ์ที่แข่งขันกันแต่รัสเซียก็ได้ดำเนินการสำรวจภูมิภาคนี้ต่อไปซึ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญเริ่มตั้งคำถามถึงเจตนาของรัสเซียตามสนธิสัญญาแอนตาร์กติกาปี 1959 ว่าแอนตาร์กติกาเป็นเพียงเขตสำหรับทางการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นและไม่ควรมีกิจกรรมทางทหารหรือการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรที่นี่โดยประเทศต่างๆหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรได้ลงนามในสนธิสัญญาดังกล่าวเนื่องจากจุดประสงค์ของสนธิสัญญาคือเพื่อป้องกันการแสวงผลประโยชน์จากทรัพยากรของแอนตาร์กติกาเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่สิ่งที่เรียกว่าการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ของรัสเซียอาจจะละเมิดสนธิสัญญาดังกล่าวนี้เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญได้ชี้ให้เห็นว่ารัสเซียอาจทำอะไรบางอย่างโดยแอบอ้างว่าเป็นวิทยาศาสตร์อีกด้วย